สวัสดีค่ะ พี่แก้มจ๋าชาแนลค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวท้องแก่ใกล้คลอดนะจ้ะ ก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นอาการแนวใด ก็ผู้ใดฮู้ก็แนะนำมาแหน่เด้อค่ะเด้อ ว่าตัวนี้ใกล้สิคลอดหรือบ่เนาะค่ะ เพราะว่าซื้อมาก็บ่รู้แน่ชัดคือกันค่ะ ว่ามันได้จักเดือนแล้ว ค่ะ ลักษณะงัวก็สิเป็นจั่งซี้อะค่ะ นมเพิ่นก็สิเริ่มตั้งเต้าจักหน่อยนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็หัวนมก็สิยังเหี่ยวๆ อยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ทันละมาลงหม่องหัวนมใหญ่นะคะ ตอนเพิ่นมาทีแรกๆ อะ หัวนมก็บ่ทันละมีดอกค่ะ แต่ว่าก็เริ่มสิมาไข่ขึ้นจักหน่อยหว่างอาทิตย์ก่อนเนาะค่ะ ค่ะ ลักษณะน้องก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ลักษณะงัวก็สิประมาณนี้ค่ะ จิ๋มเพิ่นก็บ่ทันละใหญ่ปานใดเนาะค่ะ โคนหางก็สิประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นงัวประมาณ 8 เดือนเนาะค่ะ ตอนซื้อมาเพิ่นก็บ่ทันละคอนเฟิร์มว่ามันได้จักเดือน เพิ่นก็บ่แน่ใจคือกันจ้ะ
กินยัง
เอา นี่ค่ะ นมเพิ่นก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาเบิ่งคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาอัดคลิปลงใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ